มาโรงเรียนเช้าๆดีแล้วลูก เห็นไหมยังไม่มีใครมาเลย แต่ก็8 โมงแล้วนะ
8 โมงแต่ทำไมรถน้อยล่ะ
ฮะ
8 โมงแต่ทำไมรถน้อย
<laughs> เขาอาจจะแบบว่าตื่นสายมั้งวันนี้อากาศดี สวัสดีป้าปาย
สวัสดีป๊าป๊าครับ
มาหอมดีด้วยหอมแก้ม
ทำไมวันนี้อากาศดีล่ะ
มาหอมกันเหรอ ไปลงไปแล้ว
ทำไมวันนี้อากาศดีดีล่ะ
ใช่
เดี๋ยวจะเอาเมล็ดแบบนั้น
ไม่เอาลูกเช้าๆรีบเดินเข้าห้องเรียนลูก
เรียน ว่าอะไรอ่ะ
รีบไปเล่นกับเพื่อนไม่ดีกว่าหรอ เร็ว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  ปิดประตูเบาๆด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายรีบเดินเข้าห้องเรียนนะลูก
แต่อยาก
เด็ดไป2 เม็ดพอแล้ว เด็ด2 เม็ดพอแล้วลูก
แต่อยากให้ทำนี้ด้วย
เร็วเร็วลูกเดี๋ยวมันสายเพื่อนรอบนห้องเต็มไปหมดแล้ว